ทำไมตอนแรกมันสวยช่างเถอะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง DJ Gaming X2 และเราก็จะมาทำแอนิเมชันกันแล้วนะครับ และเราก็จะมาแนะนำตัวกัน ซึ่งผมก็ชื่อทิว โอเคใช่ชื่อทิวนั่นแหละ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องไปสงสัยนะ ว่าไอหัวแดงด้านหลังมันคือใคร มันคือเพื่อนผมเองชื่อไอไก่เอง ซึ่งเขาก็ไม่อยู่ แต่เราก็จะพากย์เสียงไอไก่นะครับ ไอไก่อายุ11เหมือนผม จะแทนด้วยหัวแดงนะ แต่ผมแทนด้วยหัวฟ้า มาทุกคนแล้วผมก็จะถือของประมาณนี้ นี่ของประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะถือไม้ใช่ ผมถือไม้ และที่ถือไม้เพราะว่าผมวาดมือไม่เป็น ดูดิ ผมวาดไม่เป็น ใช่แล้ว หรือก็มีวิธีแก้ก็คือ เอามือใส่กระเป๋า นั่นแหละ นี่ก็คือ EP แรกนะ ใครที่ก็มาเราก็จะมาแนะนำตัวละครที่เราจะรีวิว ก็เหลือสีเขียว สีเหลือง สีม่วง โอเค ช่างมัน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ทำไมไลค์มันแปลกๆวะ ช่างมัน จบ